เป็นไงบ้างดาววันนี้
วันนี้ก็ตอนนี้ก็อยู่อันดับยังไม่ได้ดูคะแนนเลยค่ะ
อ่าไม่เป็นไร
ค่ะ
เล่นเป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้ก็คลื่นใหญ่มากแล้วก็ ก็อยู่อันดับประมาณเข้าที่ประมาณสิบห้าสิบหกประมาณเนี้ยค่ะ
สำหรับตัวเองพอใจไหมขนาดนี้วันท้ายละ
ก็สุดท้ายก็ถือว่าพอใจแล้วค่ะ ก็อยู่หนึ่งในยี่สิบได้ก็ดีแล้วค่ะ
แล้วมองตัวเองว่าไงบ้างหลังจากหมดจากนี้แล้วอ่ะวันนี้
ค่ะ
หมดแมตช์โอลิมปิกแล้วเนี่ยมี
ก็ หมดแมตช์นี้ก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นนะคะ เพราะว่าเราก็ได้เห็นคู่ต่อสู้แบบ ที่เขาเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่ะ
อ่ะโอ๊ตเป็นไงบ้างครับ
ก็วันนี้ก็สภาพอากาศก็เอ่อแปรปรวนนะครับเพราะว่าแล้วก็ข้างนอกวันนี้แข่งวันสุดท้ายก็คลื่นใหญ่มาก 4-5 เมตรถือว่าเล่นยากมากครับ
พอใจไหมแมตช์นี้ที่มาโอลิมปิกครั้งแรก
ก็ก็พอใจส่วนหนึ่งเพราะว่าตอนแรกเราเราเตรียมเตรียมตัวมาว่าเอ่อลมที่นี่ลมจะเบา คือเราก็เตรียมพร้อมลมเบามาอย่างเต็มร้อยครับ แต่พอมาเจอแข่งจริง ๆ สถานการณ์จริง ๆ ก็เจอลมแรงกับทุกวันนะครับ คือทำให้เราแบบผลงานก็อาจจะน้อยกว่าที่เราตั้งเป้าไว้นิดนึงอะครับผมแต่ก็โอเคครับ
หลังจากกลับจากนี้ ตั้งใจไว้ทำอะไรต่อ
ก็อย่างนี้แล้วก็มีการเราก็กลับไปฝึกซ้อมเตรียมต่อคือ เตรียมเอ่อทั้งซีเกมแล้วก็เอเชียนเกมครับอีก 2 ปีเนี่ยครับ
ฝากขอบคุณชาวไทยที่เชียร์เราหน่อย
ก็ขอฝากขอบคุณอ่าคนไทยทุกคนนะครับที่อ่าช่วยกันส่งแรงเชียร์นักกีฬาวินเซิร์ฟทีมชาติไทย แล้วก็นักกีฬาไทยทุกคนที่มาแข่งโอลิมปิกครั้งนี้นะครับผม
ดาว ขอบคุณคนไทยหน่อยครับ
จะพูดไงพี่โอ๊ตพูดไปแล้ว
อ่า พูดเหมือนกันก็ได้
ก็อยากขอบคุณแฟนๆกีฬาชาวไทยนะคะ ที่ช่วยเชียร์กีฬาวินเซิร์ฟแล้วก็นักกีฬาไทยที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้ด้วยค่ะขอบคุณ。